พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
เชิญนะครับร่วมทำบุญได้เลยนะครับ
นี่เราอยู่ที่วัดมณีวงศ์นะที่ด้านหน้านะครับ
กับแม่ลูกอลูซิปนะ
ทางเข้า
หรือว่าต้นไม้ใหญ่นะครับชื่อแม่ก็ก่อน ชื่อนามสกุลของพี่นะและก็ครอบครัวเลยนะครับ
วัดยิ่งใหญ่มาก
เขียนใส่ลงผ้าแดงเลยนะครับ
โอ้ เด็กๆอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยเราอยู่วัด ที่วัด
ด้านในนะครับไหว้พระโต๊ะหมายเลขหนึ่งเลย
วัดมณีวงศ์
ครับ
วัดมณีวงศ์นะเดี๋ยวเรามาไหว้พระ
หมายเลขหนึ่งพระประธานนะพี่ มาถึงพระประธานเดินขึ้นไปด้านหน้าเลยนะครับมาไหว้หนึ่งเสร็จแล้วพี่หันซ้ายไปโต๊ะหมายเลขสองด้านนี้เลยนะหมายเลขสองนี่ขอพรเรื่องการงานแล้วนะพี่ธุรกิจมั่นคงนะครับหรือว่าแห่งความสำเร็จเลยนะครับแล้วก็หมายเลขสามนะพี่องค์พระสังฆจายนะเป็นพระแห่งโชคลาภนะครับสี่ก็จะเป็นพระกสิทธิพักนะเดินขึ้นูไปด้านหน้าเลยพี่
เทพกวนอ
หมายเลขหนึ่งนะครับหรือว่าพระประธานนะ นะครับผมขอเชิญได้เลยนะครับ นะครับผมหมายเลขหนึ่งโต๊ะใหญ่กลางเลยนะด้านนี้เลยพี่ นะครับผมขอเชิญได้เลยนะครับ
ปิดได้ไหม
เดี๋ยวทีอันนี้ไม่ได้ให้อ่านนะเป็นโชคอย่างเดียวนะ
อ๋อเป็นพ่ออยากอ๋อเอาไปซื้อหวยเหรอคะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าเสียงเซียมซี
ขอเชิญได้เลยนะครับเดินขึ้นมาตรงด้านหน้านะครับ
พีทได้หมายเลขพลอยได้หมายเลขอะไร
ศูนย์
ยืน
พีทอ่ะ
ขีดได้เจ็ด
ยืนไหว้ได้เลยครับ
อ่า
อ่าครับผมอย่าลืมบอกชื่อนามสกุลกันนะขอพรนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ ด้านหน้านะครับเขียนชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็ครอบครัวนะที่เขียนใส่ผ้าแดงเลยนะครับขอเชิญได้เลยนะครับ
พีทมาเคาะ
ตาไม่ต้องมาไหว้แม่
อ่าครับผมขอเชิญได้เลยนะครับเขียนชื่อนามสกุลนะพี่แล้วก็ครอบครัวเลยนะครับเขียนใส่ลงผ้าแดงเลยนะครับเชิญได้เลยนะครับ อ่าครับผม เขียนชื่อนามสกุลเสร็จแล้วก็มาจุดธูปด้านในกันก่อนนะขอเชิญได้เลยนะครับตรงนี้เราก็เป็นที่สองโลกโชคลาภนะครับ
อ่าไปมัดผ้าแล้ว
สุขภาพหมายเลขสามครับ หมายเลขสาม แล้วก็หมายเลขสามนะองค์พระสังฆจารย์
ขอหมายเลขหนึ่งทางนี้
เดี๋ยวเอาหมายเลขสามไปผูกให้น้องพลอยก่อน
นะพี่ เป็นพระแห่งโชคลาภเลยนะครับ
พลอยอยากสุขภาพดี
สี่ก็จะเป็นพระเจ้าสีพิทักษ์นะห้าเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ผ้าแดงนะครับหมายเลขสามนี้รักษาคุ้มครองเรื่องสุขภาพนะครับหมายเลขสามหมายเลขสี่ความยุติธรรมนะความถูกต้องเลยนะครับ ครับผมขอเชิญได้เลยนะครับ
อ่าหมายเลขสามอยู่ตรงนี้นะ
ครับผมหมายเลขสี่ลุงไหว้กันเลยนะอย่าไปพูดเล่นนะเดี๋ยวมันโดนกันนะ
หมายเลขหนึ่งอยู่ทางนั้น
หมายเลขห้านะครับเจ้าแม่กวนอิมหมายเลขหกอีกด้านหนึ่งนะพี่ เรียนเสียงห้องเต้หมายเลขสองด้านนี้เลยนะครับ ขอเชิญได้เลยนะครับ
อ่าหมายเลขหนึ่งนะครับ การงาน
หาผมขอเชิญนะครับเขียนชื่อเสร็จแล้วขอเชิญด้านในเลยครับเข้ามาไหว้ขอพรกันก่อนนะครับ
ความรัก
ขอเชิญได้เลยนะครับ ตรงนี้รวมร่วมทำบุญกันนะที่ตามกำลังศรัทธานะ ขอเชิญได้เลยนะครับ
อ่า สาธุของพี่หมายเลขอะไรครับ
ถ้ำพญานาคอยู่ด้านในนะพี่ถ้ายังไม่ได้เข้าไปกันนะครับถ้ำพญานาคอยู่ด้านในนะ ขอเชิญได้เลยนะครับ
แม่ผูกแล้วแม่
เชิญเข้ามาด้านในนะครับขอเชิญได้เลยนะครับ
เดี๋ยวแม่ไปแกะมาให้ปู่เองให้ไหมแม่นี่ของ
ตรงนี้เราร่วมทำบุญกันนะพี่ตาม อันนี้เราหมายเลขสามนี่รักษาสุขภาพนะครับเขียนชื่อนามสกุลเลยพี่และก็ครอบครัวนะ เขียนใส่ลงผ้าแดงเลยครับ ขอเชิญได้เลยนะครับ
ทำไมมันถึงต่อเป็นรางก็ไม่รู้
ด้านในนะครับหมายเลขหกนะครับเกียงเซียนฮ่องเต้นะองค์ประมุขของเซียนเลยนะครับแล้วก็เจ็ดนะครับใส่สิงเอี๊ยะ
เดี๋ยวพ่อช่วยดีกว่า เดี๋ยวพ่อช่วยนะ
ก็จะเป็นเทพเจ้าแห่งเงินทอง
ศาลเจ้าแม่ตะเคียน
ชื่อเจ้าแม่ตองอ่อนค่ะ
ชื่อเจ้าแม่ต้องอ่อนนะ สาธุ
หยอดเหรียญห้าบาททำบุญแล้ว
อ๋อพี่บอยทำบุญห้าบาทตามกำลังศรัทธานะครับ นี่ชุดไทย ไป เดี๋ยวไปดูถ้ำกัน ข้างในวัดก็จะมีร้านขายของ เด็กๆไปไหนแล้วก็ไม่รู้
มีมะม่วงแก้วขมิ้นด้วย
อืมกาคาเมน
มีผักพื้นบ้านเต็มเลยค่ะ
เด็กไปไหนแล้วก็ไม่รู้
มีหน่อไม้
ซาลาเปา
เมื่อกี้เข้าไปข้างในแล้วรอบนึงมีปลาสลิดกับปลาส้มด้วย
ตอนนี้เช่าพระ เนี่ยเรามาซื้อกาแฟตอนเนี้ย ออก
เหรอ
ออกมาจากหัวหมี ตรงเนี้ยหัวหมี
กาแฟหมีน้อย
เด็ก
เนี่ยเมื่อกี้มาซื้อผักร้านนี้ เนี่ย
ๆอ่าตอนนี้มีผักขาย
ร้านเนี้ย ขนมทองขนมบ้าบิ่นเหรอที่เรียกขนมบ้าบิ่น
อ๋อ เนี่ยผักปลาส้ม นั่นไง
ขอเร็วเหนือ
ผลไม้ อ่า
ยายซื้ออะไรเนี่ย ยายซื้อน้ำ
อ๋อเด็ก ยายสนุกสนานในการซื้อได้เลย
พีทเอาอะไร ระวังรถ เอานี่นะ เอาอะไร
เอาเอาอะไรแม่ผมไม่กินผมกินน้ำเอาพิษเนี่ย ไม่เอาครับ เนี่ยห้องน้ำทางไปห้องน้ำ สะอาดสะอ้านตอนนี้ ถ่ายรูปที่ระลึก อ่ามีร้านค้าเยอะแยะตามข้างทางนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะ บอกว่าลอดถ้ำ ป่าเดินเลยไปลูก ไปพีท
โอเค ทำไมมันเก๋เลยพี่
อ๋อระวัง ระวังนะครับ อ่าเป็นวัตถุมงคล อ่ะเข้ามาดูทางนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดูข้างใน โอ้
พญานาคกินพญานาค
พระ
พญานาค
พญานาคกำลังกินพญานาค เพชรเพชร มรกต โอ้เนี่ยพระ อ่าแม่ป๋อไปไหนแล้ว
เอาน้ำส้มไป
แม่หมวก
น้ำส้มไปฝากตาไปอยู่
อ๋อ
ของจริง
ตามบุญไอ้ตามวันเกิดป่ะ โอ้พระเยอะมาก ยิ่งใหญ่มากพีท นี่พระมรกต สีมรกต
อยากเอาไปอยากเลยนะพ่อเก๋
หยอดเหรียญใช่ไหม ขอตังค์แม่ไปไปแลกเลยลูก อ๋อไปแลกเหรอ
เอาไปแลกให้ได้
ไปไปแลกไป
ไปแลกเงินกันโอเคไปแลกกัน
ไปพ่อดูอยู่ อืม สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โอ้
จะถ่ายสิ
โอ้ตรงรถก็พระใหญ่ อ่าพี่หยอดตู้นะครับโอเค
กินครับ หยิบเลยลูก
เอาให้พี่พลอยหน่อยพี่
เอาไม่ให้พี่พลอยเหรอ
ครับ
ครับ
พีทหยอดองค์แรกแล้ว อ่าพี่พลอยก็หยอด
รู้สึกว่าไม่ถึงอ่ะ
ถึงไหมเออ
อันนี้ขยับแหละ
อ่าหยอดเหรียญกันเลยนะครับ ปีมะเมีย ปีพ่อ
พี่พลอยปีจอ
เนี่ยปีจอใครปีจอ
น้องพีช ปีจอของน้องพลอยหาย
เนี่ยพี่ปีของของของพลอยเนี่ยปีวอก
วอก
เนี่ยปีวอกของพลอย
ปีวอกแพะไม่ใช่เหรอ น้องพลอย
ของพ่อปีมะเมีย ของพีท ปีจอ โอ้พีทหมดแล้ว เอาก็เอาไปคืน
เหลือแค่นี้
อ่าหยอดหยอดปีปีจอปีเกิดพีทไป
แต่ไปจอ ไม่เจอมันทุกองเลยอ่ะ
จออจอ เนี่ยตรงเนี้ยปีจอ
มันไปเจอมันทุกองเลยอ่ะ
อ่าหยอดปีจอครับจอ
นี่เหรอ
ใช่ เนี่ยอ่านนี่จออจอ
จอ จอ
โอเค อ้าวไปคืนพี่เขา
ตรงนี้
โน่นไปคืนเขาน่ะ คืนในตะกร้านะครับ หายายไปไหนแล้วยายกับแม่ป๋อ นี่ ไปจากทำบุญลงศพ
เนี่ยตรงนี้สวยเมื่อกี้ยายยืนถ่ายตรงนี้
เดี๋ยวไปดูข้างในแม่ป๋อบอกสวยนะ
นะครับที่อยู่ที่อยู่นะครับ
ใช่
ก็ที่บอกพญานาคขวามือกัน
โอ
ไหว้ปู่ศรีสุโธนะครับบอกบาท
้ อลังการมากครับพญานาค
นะทุกไหว้ด้วยกันถวายด้วยกันได้นะครับยี่สิบบาทนะครับหยิบพานได้เลย ครับฝากปูยี่สิบบาทด้วยครับ
โอ้ยิ่งใหญ่มาก
การอนุโมทนาจ้าถ่ายรูปสวยๆไปที่ด้วยกันก่อนได้นะพี่นะ อยู่ที่จุดเดียวนะครับที่เป็นไม่ยอดก็เรียนเชิญนะเป็นการช่วยทำบุญได้ที่ยี่สิบบาทครับ
เออพีชจะไหว้ครับหยอดตู้ละ
ชวนยายไปไหว้ลูกอ่ะนี่นะ
หมากภูหมากภู ไหว้กับ นี่ไปไหว้กับพีทไปกับยายปะ อ่าด้วยกันด้วยกัน
มาถือพานหมากพลูเดี๋ยวมาถ่ายรูปให้ ด้วยกันขัดกันเนาะ
ถือด้วยกันลูกถือด้วยกัน เอ สาธุอาสาธุ เออ ขอให้เรียนเก่งๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ อ่าใครไหว้เสร็จแล้วมาโต๊ะนี้เลย ไหว้เสร็จแล้วมาโต๊ะนี้ครับ
พีทพีทหันมาเลย พีท นี่มาอยู่ตรงนี้ อะพลอยยาย
แก้วใหญ่แก้วใหญ่ ลูกบอลกิงกี้
จับจับแต่แม่ถ่ายให้
มีด้านในอีกครับ อลังการมาก โอ้ โหด้านในนะครับเข้ามาอีก โอ้พระประธาน พระประธานองค์ใหญ่ อ่าโยนเหรียญกันนะครับอ่ะพอโยนเหรียญสาธุ โอ้ยยิ่งใหญ่มาก พญานาคกี่ กี่ล้านตัวเนี่ย โอ้โห ถ้ำพญานาค โอ้โห
พ่อพ่อ
ครับ โอ้ลูกบอลเอาแปะแปะแปะเงินแปะเงิน แปะเงินครับแปะเงิน ขอให้โชคลาภร่ำรวย ใกล้แล้ววันที่สองนี้เอง
มีที่ มันมีที่แปะเยอะ
<laughs> ไม่ขออะไรเยอะนะครับขอวันที่สองนี้หกตัวตรง สาธุนะพี่พลอยน้องพีทขอให้เรียนเก่งๆครับสุขภาพแข็งแรง
เอาแต่มันตก
ขอให้ตาวัด สุขภาพแข็งแรงตาวัดเดินเข้ามาไม่ไหววันนี้ แต่ใจก็มาละ แตะเลยพีทแตะ อ่า
แปะที่ละหนึ่ง แปะที่ละ
แตะเลยครับ
ถอย ถอยสิ
อ้าว
ทำไมเหรียญนี้ลอยได้
อันนี้เขาเรียกลูกแก้วนาคราชนะครับ
อันนี้ทำไมมันลอยได้
อืม
ถอยสิ
โอ้โหอลังการมากจริงๆเลย
นึกว่าเราเป็นคนใจย้อน
โอ้โหโหโห ลูกแก้วนาคราชพี่พีท มาเข้ามา
แปะเนี้ย
แปะพระเหรอครับ แปะฐานพระครับ
พระ
เรียบร้อย
เรียบร้อย พอได้เต็มเลย
แปะพระครับ ความสุข เกิดแล้วก็หายไป ความทุกข์ เกิดแล้วก็หายไป ไร้สาระทั้งนั้น มีเราที่ไหน มีของของเราที่ไหน หลวงพ่อปาน หลวงพ่อปาน
อันนี้พ่อเก็บมาจากไหนอ่ะ นี่มานี่คนมาเก็บ
อันนี้หลวงพ่อคูณ อ่า หลวงพ่อแต่ อันนี้พุทธทาสภิกขุนะ ไม่มีใครเล่าความชั่วของตัวเองให้คนอื่นฟัง ดังนั้นเราจึงไม่ควรฟังความข้างเดียว พีทแปะตรงนี้นะ
ดื้อ
เดี๋ยวพ่อไปดูหลวงพ่อคูณ
ร้อนพี่เป็นคนใจร้อน
คติหลวงพ่อคูณเขียนไว้อะไรเนาะ นี่หลวงพ่อคูณ บุญบาปมีจริงลูกหลานเอ้ย ให้ละชั่วทำดีมีศีลธรรมประจำใจ บุญเห็นกับตาบาปเห็นกับตัว หลวงพ่อคูณนะพี่นะ พี่เกิดไม่ทันแล้วหลวงพ่อคูณ อ่าน้องพลอยแปะครับ แปะทอง สาธุ ลูกแก้วนาคราชนะครับ อ่า มาข้างในมีอีกนะครับ โอ้ ใหญ่โต ใหญ่โตจริงๆนะแม่ป๋อนะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากอลังการนะ ตอนแรกขับมาทางหน้าวัด โอ้โห
พ่อมีที่ติด
ผ่าน
ไหม
ทางแคบๆลอดสะพานมาด้วย
พ่อเก่งมีที่ติดอีกไหม
หมดแล้วครับ
เจอแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมนู่นไง
นี่ไง
พลอยทางนี้
ทำบุญกับหลวงพ่อหนึ่งร้อยบาทจะได้กำไรเสาห้าหนึ่งอันนะครับ
อ่าน้องพลอยให้พ่อ
กำไรนี้เป็นกำไรเสาห้านะครับกำไรค้าขายนะครับไม่ใช่กำไรตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ท่านมีกำไรติดตัวไว้ค้าขายดีมีกำไรท่านไม่ต้องกลัวขาดทุนนะครับเพราะอันนี้เป็นกำไรตาให้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวของท่านนะครับ เชิญแวะเข้ามารับน้ำมนต์กับหลวงพ่อด้านนี้กันก่อนนะครับเชิญร่วมทำบุญสร้าง ค้าขายนะครับไม่ใช่กำไรตามท้องตลาดนะครับที่
แบมือแบมือลูกแบมือ
แบมือเฉยๆหนู
ครับ
มันถอดไง
กำไรเสาห้ากำไร
สาธุ
ดีๆนะใจ
ค้าขายนะครับ
อ่า เด็กๆไหว้พระประธานกับยายนะ ได้กำไรกันมาแล้วครับเมื่อกี้ เนี่ยไหว้พระประธานนะครับ
ไม่ได้ตลาด
ยังยังไม่หมดครับพีทมาเดินลูก ลอดซุ้มไปซุ้มพญานาค
ถวายสมบัติด้านในได้นะครับ มาด้วยกันถวายด้วยกันได้นะครั้บ
โอ
ขอโชคขอลาภ
อลังมากเลย สมบัติเต็มเลยที่เขาถวายสมบัติ
โห
อ้าวแล้วพีทไปไหนอะ
ทองทั้งนั้นเลย
พีทอะ พีท
ห้ามจับครับพีท โอ้โหเนี่ยสมบัติทั้งนั้นเลย โอ้ อ๋อนั่นแหละ อะไรเตียรอห้าครับ ใช่ไหมรอห้าป่ะเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
สวยมากเลย
อลังการมาก โอ้ยทองทั้งนั้นเลย
องค์ข้างหลังพระองค์ใหญ่ที่เราเห็นเมื่อกี้นะ
อ่าพระประธานองค์ใหญ่ ดูทองทองทอง
คอยคอยคอยมองดูทางด้านนี้
โอ้เนี่ยเหรียญเหรียญ
เหรียญเต็มเลย
เหรียญเต็มเลยนะครับตรงเนี้ย
มีทองคำแท่ง
โอ้
ทองคำ
ทองคำแท่งพีท
พีทเคยเห็นทองคำแท่งไหมพีท
พีทจับทองคำแท่งยกขึ้นไหม ฮึบหนักโอ้โห
เดี๋ยวดิ เขาบอกว่าห้ามจับ
อ้าวห้ามจับ
พ่อเก๋ทำไมพ่อเก๋ยังไงเอาไปจับมา
เอาทองคำแท่งเขาไม่ได้ห้ามลูกเขาห้ามจับตัวนี้ ใช่ไหม ตักบาตรข้าวสารตามพระ วันเกิด
วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ พวกเราอิ่มบุญกันมากเลยค่ะ คลิปนี้ที่วัดมณีวงศ์ค่ะ จังหวัดนครนายกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พลอยกับพีทด้วยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้าว
ใหญ่